ครับ อ่ะเรามาเดินที่ถนนคนเดินอีกสายหนึ่ง คือที่ญี่ปุ่นเนี่ย มีถนนคนเดินเยอะมาก ซอยนู้นซอยนี้เดิน เรียกว่าต้องออก แข้งขากันหน่อย นะ อันนี้มีคาราโอเกะด้วยเหรอ อันนี้ก็เป็นถนนที่ คนเดินอุ้ย คนบ้าอย่างเป็นพวกคนจีน พวกที่เดินพวกเนี้ยนะ ไม่ค่อยมีมารยาทเนี่ยพวกจีน เอาสันดานเดิมมาใช้กันเนาะ เฮ้ยนี่เราเดินแล้วนะ เราเดินมาวานนี้นะ เนี่ยจำไอ้แมลงมุมนี้ได้ นี่ไง hotel เนี่ย hotel บี เนี่ย นี่ เช้านี่ใช่ไหมมาที่นี่
ใช่ ขนมยังอยู่ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย ชาคงชาเขียวเด็กมันกินหมดแล้ว น้ำส้มมันกินหมด
เหลือชาเขียวชาเขียวลาเต้อะ
อันนี้เราก็เดินผ่านๆนะครับ เพราะว่า เรามาวันนี้เป็นวัน ที่สองนะครับ วันแรกเรานั่งมาจากไฟ เที่ยงออกจากดอนเมือง มาถึงนี่ก็ทุ่มหนึ่ง เช้ามาแล้วก็มาเดินตลาดหาอะไรกิน
เดี๋ยวเราต้องได้เข้า
ที่มาวันที่เรามากินนี่ไง
ไม่ใช่ร้านนี้ร้านปาจิงโก
ร้านสล็อตตู้สล็อต
อ๋อ ตลาด ไม่ใช่เรากินเนาะ
ยังไม่ถึง
ไม่ถึง
เดี๋ยวสักพักนึงได้ของแน่ ไปช้าก็เร็วนะ
ก็เราเดินกัน มาญี่ปุ่นเราก็ต้องเดิน ตอนนี้เราจะไปที่ วัดอะไรนะ
ปราสาทโอซาก้า
อ๋อปราสาทโอซาก้า เดี๋ยวจะไปนั่งรถไฟฟ้ากัน นี่ก็อีกถนนสายหนึ่ง ไอ้นี่เรากลับที่เส้นทางถูกไหมเนี่ย จำได้ปะ
ถ้าเดินจากนี่ไปโรงแรมเราได้
ได้เหรอ
ได้
เดี๋ยวไม่ได้ โอ้นี่ห้างนี่ นะ
ก็ญี่ปุ่น
เออ โอเค